เฮ้ย
นี่คืออะไร
โอ้ย
จะเริ่มแล้ว
ห้องรอเฮ้ยกูจองเตียงนี้อย่าแทงกูนะมึงอย่าเอาซ่อมแทงกูนะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อะไรวะ
เริ่มก็เริ่มอ่ะ
เตียงนะเตียงนะ
เยสคุณภาพจัด
มีเพลงได้ยัง
ศูนย์เก้าหนึ่งนี้ใครวะ
โอ้
กูได้สี่ห้าสามอ่ะ
อันนี้มันทำอะไรอ่ะ
เบอร์ศูนย์หนึ่งแปด
กูได
ศูนย์เก้า
้ ไอพลอยสองหนึ่งเก้าตัวชมพูจัดไอ้เหี้ยเหมือนเป็นโรคเลย
อย่ายิงผมเลยครับอย่ายิงผมเลย
มาแล้วอ่ะ
เฮ้ยมาแล้ว
เฮีย
เล่นอะไร
โอ้บ้าจังอะ
วิ่งได้ปะเนี่ย
ลองดิ
ได้ได้
ไม่รู้
ลองดิ
สองนาทีกว่าเลยเหรอให้เวลาเยอะจังวะ
ลองดิมอน โกโกวา
รอดูแล้วกัน มันผลักกันไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้
มันต้องซื้อก่อนต้องซื้อ item อะไรสักอย่างอ่ะ
เข้าได้ยังอ่ะ เล่นอะไร
เล่นอะไร
กี่ไร กี่ไร
เล่นไร
เน่งไว้
อุ้ยใครขยับ
ใครขยับอ่ะ
อะไรอย่างวะอะไรอย่างวะ
วะไอ้เหี้ยใครขยับวะ
กูขยับแต่ไม่ตายคือเหี้ยอะไรวะ
กี่ไร
งง
ไม่โดนได้ไงอ่ะ
อ่ะ
เฮ้ย
ไม่
เฮ้ยเวลามันเวลามันไวมากเวลาจะหมดแล้ว เล่นอะไร
ไม่
ให้ง่ายกว่าที่คิดนะ
กี่ไร
เดี๋ยวนะทำไมเวลามันไวจังวะ
กี่ไร
ได้อะไร
เราไม่เราเลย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 
เว้ยเอ้ยเว้ยเอ้ย
กี่ไรตายหน้าเส้นแน่มึง
เร็วเราสองไปแล้ว แล้วตายแน่มึง
เฮ้ยตะ
เกือบเกือบเกือบ
เฮ้ยแม่งอ่ะ
บังมันดิบังมันดิบังมันดิ
ใครใครไม่เดินอ่ะ
บังดิบัง
ไอ้แม็กเกือบตายเมื่อกี้
ใครอ่ะใครอยู่บ้านอ่ะ
ไอ้เหี้ยไพ่เหรอไม่ใช่ ใช่ป่าวะ
ไอ้ไผ่ไอ้ไผ่
อะไรอ่ะ
ไอ้ภูมิเปล่า
ไอ้ไผ่
เฮ้ยนี่มันเวลา L เหรอวะกูดับตัวไว้หรอ
เรียกโกยให้ลิงดู
เอื้อหลับเลย
ตายเลยหงายเลย
หายกิ่งเลย
โอ้ยไม่มีมีไม่มีว่ะ
อันนี้อะไร
น่าเดิมเหรอวะ
มีอะไรแกะน้ำตาลเหรอ
แกะน้ำตาลน่าจะแกะน้ำตาล
อะไรวะเกมเนี้ย
แกะน้ำตาลใช่
แกะน้ำตาล
นี่ไงมึง
กูขอสามเหลี่ยม
ให้เลือกให้สุ่มกูเอาตัวอันที่สอง
อ๋ออันนี้อันนี้ซุ่มอันนี้ซุ่ม
กูได้ล่มกูได้ล่ม
เฮ้ยสามเหลี่ยม
เฮ้ยไม่ทำเรียบเว้ยไม่ทำเรียบเว้ย
กูได้ล่ม
ไอ้เหี้ยลูกดาวไอ้สัส
กูได้ล่ม กูได้ล่มไอ้เหี้ย
วงกลม
สามเหลี่ยม
มันเล่นกันยังไงวะ
เอาเมาส์เอาเมาส์คลิกเราลากอ่ะ
ไหนแล้วมันมองยังไงอะทำไมมองไม่เห็น
ไหนวะ
นี่ไงใจเย็นใจเย็นมาแล้ว
เอาเนี่ย
อ๋อนี่ไง
โอ้ล้มอย่างยากเลย
โอ้ยจะแตกเอ้า
เอ้ยมันต้องกดทีเดียวเหรอวะ
กดค้างกดค้างกดค้างแล้วลาก
เอ้ยจะแตกอะทำไง
จะแตก
ช่วยด้วย
เสียวอะ
ไอ้เหี้ยเขาก็ทำเดี๋ยววะ
ช่วยด้วยล้มอย่างยากเลยพวกมึง
เอ้ย ทำไงทำไม่เป็น
มันดูปลายเข็มดิมัน
เฮ้ยจะแตก
ผ่านแล้วกูผ่านแล้วกูผ่านแล้วกูผ่านแล้วโคตรง่าย
ปลายเข็มแบบมอนมอน
มันลากยังไงลากไม่เป็น
เลยกระจอกกระจอกกระจอก กระจอกกระจอกกูปวนกูปวนกระจอกกระจอก
เฮ้ย ไอ้แค่
ลากยังไงอ่ะงงอ่ะ กดอะไร
เนี่ยแล้วก็มีน้องรอคนเดียวเลย
ปลายเข็ม
กดอะไรอ่ะฮัลโหล
กูกดทีละจึ๊กหนึ่งอ่ะ
พูดเมาส์เมาส์ค้าง
กูรอแล้วกูรอแล้ว อ้าวกูแดกได้ด้วย
โอเค ไม่ยากอย่างที่คิดนี่ว่าหรือสามสิบวิแล้วนะ
ง่ายว่ะ ง่ายว่ะกระจอกไว้อะ
อันนี้คอมคืออะไรวะขิง
ขนม
ไอมอนทำอะไรเนี่ยมอน
ไอ้ที่เราแกะ
แดกได้กินได้
เกมแรกๆคงไม่ยากหรอก
ไม่มีคนบอกกูก็เพิ่งรู้ว่ามันทำยังไง
โอ้เสียว
ถ้ามึงทำแต้มมึงตายนะ
ครั้งครั้งหน้าไงอ้นครั้งหน้าไงอาหารฟิวชั่นอ่ะ
อ๋อ
อะไรวะชักกระเยอะเหรอ
เฮ้ยเหรอวะ
แต่ก็เยอะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เล่นไงอ่ะ
เฮ้ยสามัคคีกันเข้าไว้
เล่นไงอ่ะ
เล่นไงวะ
ไม่รู้ต้องอาจจะต้องคลิก
เฮียต้องต้องตายครึ่งหนึ่งเลยดิต้องตายครึ่งหนึ่งเลยดิ
อ่ะต้องกดกดรัวๆคลิกคลิกคลิกเฮ้ยกูอยู่กับใครอ๋อกดนี่
กดให้ตรง กดให้ตรงกดให้ตรงมาดิ
โอเค
ขิงขิง
เฮ้ยแม่งอ่ะ
มาดิ
เฮ้ยชิบหายละ
เฮ้ย
โอ้ย
เจอแล้ว
ผมไม่ได้อะทำไงอะ
เอากูตาย
ไอ้เหี้ย มันแตกแล้วเอากูกดไม่ได้แล้ว
เฮ้ยทำไมกดไปโดนอ่ะ
มาดิมาดิ
เฮ้ยแม่งตาย
มาดิ
แหละ
เออ
Come on man come on man
มาดิ
ฆ่าเพื่อนตัวเองไอ้เหี้ย
Come on man
มึงต้องมึงต้องกด spacebar เว้ยเฮีย
Easy bro
โอ้ รอดสี่
เฮ้ยมันมันมันเกิดได้ด้วยว่ะฮะเจ็ดสิบเก้า Robux เหรอเกิด ได้
Come on man ไอ้เหี้ยมันเป็นเกมที่เหี้ยมากเพราะมันตายครึ่งหนึ่งเลย
บังคับตายครึ่งหนึ่งต่อไปอะไรวะสะพานกระจกปะ
มึงนำเลยมึงนำเลย
สะพานไม้ไผ่
มันมีลำดับปะใช่ไหม
มันแย่งกันแม่ก็สุ่มมั้ง
ไปดิวะคนน้อยก็เกมน้อยดิ
บอย
ฮะ
ไม่หรอกมันมันสุ่มมันสุ่มใช่ป่ะหรือว่าอะไรโอ้โห
มันไม่สุ่มแล้วเนี่ย
เออ
พ่อมึงตายพ่อ
ว่ามันเรียงเกมนะ
เฮ้ยมันจะมันมันให้
มึงตาย
อ้าว
มาน้อยนะมันให้มาน้อยนะ
มันไม่มีอันดับให้เหรอ
ไปดิ
ไปขิงนำ
ว่าซ้ายก่อนเชื่อกูซ้ายก่อน
ไปซ้ายก่อนกระโดดดิ
มันก็ได้ดิ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย ขวาว่ะ
ขวาต่อขวาต่อ ฮัลโหลขวาต่อดิ
เฮ้ยเราเรียนความน่าจะเป็นมา
เฮ้ย
กูกูนำไปแล้วอะกูนำไปแล้วรอบแรกอะมึงนำหน่อยดิ
แล้วว่า คำนวณนี้
เฮ้ยมันเท่าไหร่อ่ะกี่กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบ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 
ดูความหนากัน
มาด
อุ้ย
ิ
เฮ้ยเอาว่ะ
Holy shit bro
ต่อไปใครต่อไปใครนำต่อไปใครนำ
มึงตามนี่เอ้ากูไปแล้ว
กูนำให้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 
เยี่ยม
เฮ้ยมึงไปแล้วไม่ใช่เหรอเกต
กูว่าซ้ายกูว่าซ้ายกูว่าซ้าย
ไม่กูว่าขวาเกตเชื่อกู
ซ้ายซ้ายกูว่าซ้ายกูว่าซ้ายเพื่อน
หัวซ้าย หัวซ้าย
ขวาดิอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
กูว่าขวา
ไออ้นนำบ้างดิวะ
กูนำแล้วเนี่ยเหลือขิงอ่ะ
กูว่าขวา กูว่าขวากูว่าขวากูว่าขวา
ขิงไปขวาขิงไปขวา
ขวา
ขิงไป
ขวาขวา
เฮ้ย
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 อุ้ย
สวย
เฮ้ย
เอาไงเอาไงเอาไง
อันท้ายไปวนไอ้เกสไปไอ้เกสไป
ขวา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 
ขวาขวาขวา
กูไปละ รอละกู
ใครตายวะเฮ้ย
อันนี้
เฮ้ยเกม
เกมปลาหมึก
ไงอันนี้กัน
สุดท้ายเลยมั้ย
เกมปลาหมึกเกมปลาหมึก
อะไรคือปลาหมึก
เอ้ยเหรอทำอะไร
นี่เกมปลาหมึกอันนี้คือเกมปลาหมึก
เออเล่นไงอ่ะ
เรื่องเดินขาเดียวอ่ะ
เบส มันเบสบอลเหรอวะ
ฮะคือไงวะต่อยได้มอนเราต้องไปลุมต่อยขิง
เนี่ย
เออเริ่มลุมต่อยขิง
ต่อยตรงไหนอะแล้วแล้วเส้นนี่คืออะไรอะ
ให้มันเดินจากวงกลมอ่ะ ว่า
ต่อยเลย ต่อยเลยเหี้ย
มึงไม่ต้องสนกดหรอกมึงต่อยกันเถอะไอ้เหี้ย
ต่อยต่อย
ต่อยไง
กูต่อยผู้คุม
ต่อยไงทำไมต่อยไม่ได้อะ
ต่อยได้เลือดอยู่ข้างล่างอ่ะเลือดสีชมพูเห็นปะ
จับตรงพันเหรอ กดตรงไหนถึงต่อยพันเหรอ
กดคลิกซ้ายอ่ะกดผ่าน กูแยบ
เย็บ
กูแยบ กูแยบ
เย็บ
ไอ้เหี้ยไฟทิ้งจัดเลย
เย็บเย็บ เย็บเย็บเย็บ
เฮ้ยเดี๋ยว
ก่อแตกกูก่อแตกโอ๊ตกูก่อแตกแล้ว
เดี๋ยวนะ
ปั๊มยาปั๊มยาปั๊ม
เย็บ
มันมันคืออะไรวะเดี๋ยว
ยาปั๊มยาปั๊มยา
โอ๊ยค่อยๆเข้าค่อยๆเข้าใจเย็นอ้นแลกกันแลกกันเราสอง
กูงง แล้วแล้วมัน
เย็บ
หนึ่งเราสองหนึ่ง
ไต่โดน
เอาต่อยเยี่ยก็ดี
เจ็บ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  โลแล้วมันโลแล้วมันจะตายแล้ว
ตอนนี้กูพุ่งเป็นช่วยมาหยุดกูที
ระวังตายห่าหมดนะเกมไม่จบอ่ะ
ขิงแม่งกูฆ่าให้กูไปเกมต่อไปกันเถอะนะขิง
เย็บ เย็บเย็บ
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
มันจะตายแล้วมันเจ็บแล้วมันเจ็บมันเจ็บ
ขิงแม่งกูฆ่าให้กูไปเกมต่อไปเลยนะขิง
เฮ้ย
แล้วขิงแม่งเราจะโดนยิงตายกันหมดอย่างนั้นก็สลามึงลงไปก่อน
ดักนี้ดักนี้มันมันไปดักนี้มันไปดักดักหน้านี้
กูแยบ
ทำไมกูต่อยไม่ได้วะ
กูแยบ
มันดักหน้านี้มันดักหน้านี้
ทำไมกูต่อยไม่ได้กูต่อยไม่ได้อะ
อ๋อ
ไม่ได้ละ
เฮ้ยพวกมันถือปืนแล้วยิงต่อยมันเร็ว เราจะตายกันหมด กูแยบ
กูต่อยไม่ได้
กูแยบ
ต้องแทงว่ามึงต้องอยู่ในวงว่ะมัน
เออว่ะ
ใช่ปะ
นี่หรือต้องอยู่ในวงวะ ใช่เราต้องอยู่ในวง
เนี่ยมาต่อยกันสังเวียนดิวะผู้ชายหน่อยดิ
มันคืออะไรวะกูงงเกมปลาหมึก
แต่ถ้าไม่ต่อยก็ตายกันหมดนะ
เป็นเกมปลาหมึกเว้ยมันเป็นเกมปลาหมึกของเกาหลีอ่ะ
คือมึงอ่ะไอ้ขิงอ่ะเป็นน่าจะเป็นฝ่ายกันมั้งห้ามให้ฝั่งศัตรูอ่ะอยู่ในวงที่ไอ้ขิงเกิดเมื่อกี้
<laughs> ไอ้เหี้ยโดนดิกี่โดน
มันก็ต้องเข้ามา ก็ต้องเข้ามา ไอ้เกม
อ๋อกูรีเลือดด้วยอ้นเลือดมันรีด้วย
เออใช่
ไอ้ขิงแตกไอ้ขิงแตก
อย่างนี้เราก็ชนะดิวะ
อย่างเงี้ยเลย
ไม่ไอ้ขิงคือมึงต้องกันอย่างเดียวเด้อ
ไม่ใช่ว่าเราห้ามมันเข้าทางนั้นด้วยเหรอวะมอน
เดี๋ยวกูเล่นไม่เป็นว่ะ
มอน
ไม่รู้
โป้
เฮ้ยมันถือปืนมันถือปืน
โอ้ย
โคตรยาวเหี้ย
ไอ้ที่กระจก โอ้โห
หรือไม่ก็มึงต้องฆ่ากันเองเพราะว่า
มันยาวตามจำนวนคนเลย
เพราะว่าถ้ามึงตายก็เหลือคนสุดท้ายของเราก็ชนะ
ไอ้เหี้ยเอาไงทีนี้
อย่าไปเปิดก่อนนะให้คนอื่นมันเปิดก่อนไปก่อน
โอ้ย
นี่เฮ้ยนี่
ไปย่อในบอกด้วยเหรอ
เฮ้ยมันมีมันมีกล้องมันมีกล้องมันมีกล้อง
มันกระโดดกระโดดได้ มันมันกระโดดข้ามได้กระโดดข้ามได้สามเห็นปะมันมีซื้อมันซื้ออยู่อะ
อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายกระโดดไปซ้ายกระโดดไปซ้าย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสายตกเปล่า
เชื่อกูเชื่อกูกระโดดไปซ้ายเชื่อกูกระโดดไปซ้ายเชื่อกู
สายตก
กระโดดไปซ้ายเชื่อกูไอ้เหี้ย
มึงอย่าอย่าเสี่ยงดิ
เชื่อกูกระโดดไปซ้าย
เอ้ย
อุ้ย
อุ้ยเหี้ยเอาว่ะ
เห็นไหมไอ้พลอยมันเชื่อกูไอ้สัตว์
รู้ได้ไงอ่ะ
กูซื้อมาห้าแสนแม่งใช้ได้สองทีหมดเลย
ไอ้ควาย
มันคืออะไรอะมันคือส่องเหรอ
อืม
เออ
ก็ขวาวะ
ผักแม่งนี้ผักแม่งนี้
เออ
ขวา
อุ้ย
เฮ้ยมันมีผักด้วยนี่หว่า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันดูได้ป่ะขอดูเช็ค
ต้องซื้อวะซื้อห้าแสนอะซื้อดู
มีผักด้วยเหรอ
ไม่
อะ
ซ้ายซ้ายซ้าย
ไม่มันมันไม่ได้ผัก
ไปดิ
ใครเก่งก็ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ไปดิตายตายมันก็ไปดิ
ซ้าย
ใครเก่งก็ไปก่อนเลยใครเก่งอ่ะ
ไปซ้าย
ตายมันก็ไปดิ
เก่งเข้าไปก่อนดิเก่งเข้าไปดิเก่งเข้าไปดิเก่งเข้าไปดิ
ตายมันก็ไปดิ
ซ้าย
เอ้ยมันดูไอ้เขียวดิไอ้เขียวมันไม่ไปอ่ะทำไมไอ้เขียวมันยืน
ไปดิ
มึงก็ไปด
ซ้ายจริง
เดี๋ยวก็ตายห่ากัน
ิ
ไม่ไป
หมดอ่ะสองนาทีเหลือสองนาทีนะ
ซ้าย
ไม่ไปเว้ย
ตายก็ไปดิ
ไม่ไป
โดด
เอ้ย
เว้ย
ดิมึงไม่โดดเกมมันไม่เริ่มนะเว้ย
ใครเก่งก็ไปดิวะ
ขวาเว้ยอ้า
นั่นน่ะไอ้ที่ไอ้ควายเถียงหาพ่อมึง
ตายตายตาย
ซ้ายซ้าย
ตายตาย
ขวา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 
ตาย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ซ้าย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 
ขวาดิ
ซ้าย
เออ
ไปไป
ไม่ขายไม่ไหว
โดดโดดไปเถอะเหี้ยไม่มีผลหรอกไอสัตว์ดูไม่ได้ไอ้เหี้ย
ขวาช่วยกูขวาขวาช่วยกูขวา
ไอ้เหี้ยเขียว
ไม่เห็น
เขียวแม่งวัดดวงอ่ะไอ้เขียวอ่ะ
ซ้าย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 ช่วยกูซ้าย
ย้ำไม่ควายย้ำไม่ง่วง
ขวารอบนึงขวารอบนึงขวารอบนึง
ซ้ายซ้ายอันนี้ซ้ายอันนี้ซ้ายอันนี้ซ้าย
ขวา ขวา ขวา
ซ้าย
เร็ว
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยกูกูกูดูได้ว่ะ
อย่าโดดเองอย่าโดดเองอย่าโดดเอง
แล้วอ่ะสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
ไอ้เขียวมันรอโดด
ซ้ายซ้ายเหมือนเดิมเว้ยซ้ายเหมือนเดิมเว้ย
อย่าโดดเอง
ซ้ายเหมือนเดิมเว้ย
รอสามวิสุดท้ายไม่มีใครโดด
Someone please someone someone jump please jump please
รอสามวิสุดท้าย
ไอ้สองตัวเหี้ยนี่แม่งยังไม่โดดเลยเว้ยโคตรเหลือนอ่ะ
รอสามวิสุดท้ายไป
Trust me
นี่
ไอ้พวกเหี้ยนี่แม่งแบบเอาตัวรอดจัดอ่ะ
ตัวเด่น
เด็กกูรีไวล์แม่งเลยไอ้เหี้ย
แม่งยังไม่เดินเลยควายโดดตามไอ้เหี้ย
เปิดไม้ด่าแม่ง
รู้จัด
มันปิดหูฟังอะดิ เกตซ้ายขวาเอาไงยืนตรงเนี้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
สุดยอด
ไอ้เหี้ยเนี่ยมันเล่นยังไงวะ
เดี๋ยวหาวิธีเล่นให้แป๊บ
อ่าวแล้วมึงอยู่คนละที่
โอ้เกตมึงกับกู
เก็บแต้มหรือมันเก็บอะไรหรือเปล่า
มึงกับกูต้องมี
ไม่ใช่เว้ยมึงเคยเล่นไอ้นี่ป่ะไอ้ที่มันมีรองเท้าแล้วกันนะคล้ายๆของไทยอ่ะ
ตีจับอ่ะนะ
คือไงอ่ะ
ไม่รู้ชื่อเกมได้ไงวะ
ไม่เกตอ่ะ
คือมึงดูซีซั่นสองมึงจะรู้ว่ามันเล่นยังไงอ่ะ
มึงดูแล้วนี่
ถ้าวงวงใหญ่สุดกูก็ต้องรักษาอาณาเขตกูใช่ไหม
คิดว่าใช่แบบ
มึงช่วยกูดิเหี้ยไอ้เหี้ยตัวเขียวเฮ้ย
ต่อยต่อยรู้จัดรู้จัด
นี่อะไรวะใครเป็นใครวะ
ไอ้เหี้ยท่าเดินเหมือนไฟเอ็มเลย
อ้นมึงต่อยตัวเขียวให้ตายไอ้เหี้ยนั่นตายแล้วต่อยเขียวให้ตายอ้นต่อยเขียวให้ตายเกสอย่าลุมดิ
ดูท่าตายดิ
เฮ้ยมันโอ้ยกูอ๋อไอ้เกตไอ้เกตต่อยเขียวหน่อยเกตต่อยเขียวเกตต่อยเขียว
ไอ้เกสมันอยู่ฝั่งเดียวกับไอ้เขียวไม่ใช่เหรอ
ไม่มันต่อยกูเจ็บมันต่อยกูจะตาย
เขียวกดโดดอ้นกดโดด
ต่อยเขียวมัน
กดโดด
อย่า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 
มีเป็นสองฝั่งโดยจะจู่โจมน่ะเดี๋ยวเรา
จะตาย
อ้นอ้นกด